สวัสดีทุกคน พบกันอีกเช่นเคยกับผม morming หรือห้าพยักหนีแน่นอนวันนี้ก็เป็นวันที่อาวุธ 3 ดาวของซอมบี้แมน UR เข้าสู่เซิร์ฟ นั่นก็คือหมวกลายดาว มาดูกันว่าใส่แล้วทำอะไรได้ แล้วความสามารถตอน 5 ดาวม่วงคืออะไร แต่ว่าอย่าลืมกดไลค์แล้วก็กดติดตาม ส่ง morming ไปแสน sub ด้วยนะจ้า ซื้อพลังงานดีกว่า พลังงาน เอาเห็นหมดทำไงดีวะเนี่ย 24 Pay เติมเกมออนไลน์ราคาถูก มีเกมให้เลือกมากมาย แถมโปรโมชั่นลดราคา มีแอดมินคอยดูแลตลอด 24 ชั่วโมง เติมถูก เติมไว ปลอดภัย 100% แพ็ค one punch man เราก็มีนะ นี่ไง โคตรถูกบอกเลย แถมใส่คูปอง morming ได้ส่วนลดพิเศษ กดที่ลิงก์ด้านล่างได้เลย อุ้ย เข้าไวจัด อย่าลืมมาเติมกันเยอะๆนะ สวัสดีครับทุกคนพบกันอีกเช่นเคยกับผม morming หรือห้าพยักหนีแน่นอนวันนี้เราก็อยู่เกม One Punch Man The Strongest เนี่ยครับอย่างที่ทุกคนได้รับชม intro ไปเนี่ยตอนนี้ก็เป็นวันที่อาวุธ 3 ดาวของเจ้าซอมบี้แมน UR อย่างหมวกลายดาวเข้าสู่เซิร์ฟนะผมก็จะพลาดไม่ได้เนี่ยมาดูกันว่าใส่แล้วเนี่ยทำอะไรได้แล้วก็ความสามารถตอน 5 ดาวม่วงคืออะไร แต่ว่าอย่าลืมกดไลค์แล้วก็กดติดตามส่ง morming ไปแสน sub ด้วยนะครับตอนนี้ก็ 24,000 เป็นที่เรียบร้อยนะครับก็ต้องขอบคุณทุกการติดตามมากๆนะครับส่วนใครที่อยากได้อาวุธ3ดาวแบบผมนะครับสามารถไปเติมได้ที่ 24 Pay นะครับเลื่อนลงมาข้างล่างจะมีช่องใส่คูปองอย่าลืมใส่คูปอง morming บอกเลยว่าคุณจะได้รับส่วนลดแบบโคตรถูกขอบคุณครับก่อนอื่นนะครับผมก็ต้องขอขอบคุณนะครับน้องแก้วที่เอา ID มาให้ผมเปิดนะครับก็ต้องขอบคุณน้องแก้วมากๆครับมาครับไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงนะครับเราก็ต้องเดินไปที่หน้าอาวุธเฉพาะนี่แล้วกดมาที่อาวุธนี่เป็นไงหมวกลายดาวนะแล้วกดมานี้นะครับดูความสามารถแบบฟุบฟุบ ปาบนี่มันจะมีซูมหน้าซอมบี้แมนนะมานิดนึงนะนิดนึงจริงๆนะกับตั๋ว70ใบของเรานะ <laughs> ได้มานิดนึงโอเคดังนั้นเราก็จะพลาดไม่ได้นะก็ต้องกดสุ่มเข้าไปนะฟืบมา ขอเศษเยอะๆโอเคได้เศษโซม่วงมา3ถือว่าดีนะครับ2รอบที่2มาฟึบโอเคได้เศษอาวุธนะรอบที่3นะครับโอ้โหได้โซม่วงมา1นะครับรอบที่4ต่อฟึบโอเครอบนี้ถือว่าดีนะได้โซม่วงมา3นะครับแล้วก็เศษเหลืองอีก3นะต่อฟึบโบะนี่ได้โซม่วงมา1โอเคต่อไป โอเครอบนี้เศษเหลืองอีก3นะครับต่อ ปึ๊บรอบนี้เศษเหลืองอีก2ถือว่าดีนะครับแล้วก็รอบสุดท้ายของเรานะครับมาปริงโอเคตอนนี้เราได้หมวกลายดาวนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตกดรับของก่อนนะครับปึ๊บโอเคบริงเข้าไป ปึ๊บแล้วก็บริงเข้าไป ปึ๊บแล้วก็กดเดี๋ยวค่อยมาเลือกทีหลังนะครับปึ๊บแล้วกดบริงเข้าไปโอเคอันนี้ก็เหมือนกันนะครับอันนี้เดี๋ยวค่อยเลือกเป็นคอจักรพรรดิเด็กทีหลังแล้วก็สุดท้ายปริงได้มาแล้วนะครับหมวกลายดาวของเราเองนะครับโอเคทีนี้ก็ได้เวลาที่เราจะมาใส่หมวกลายดาวกันนะฝือว่ากดมาตรงนี้แล้วกดมาที่ซอมบี้แมนแล้วกดมาตรงนี้ฟืบแล้วกดมาตรงนี้แล้วกดมาตรงนี้แล้วกดอัพดาวโบเข้าไป โบ นี่เป็นไงพลังขึ้นมาอีกเนี่ยแน่นอนมาทีนี้ก็ได้เวลาที่เราจะมาดูความสามารถของ หมวกลายดาวนะครับว่าใส่แล้วมันทำอะไรได้จัดไป นี่เนี่ยก็คือตอนที่ยังไม่มีอาวุธเฉพาะเนี่ยจะโจมตีต่อเนื่อง3ครั้งนะครับ damage จะอยู่ที่ 450% เนี่ยแล้วก็จะ เพิ่มความเร็วให้กับเพื่อนเนี่ย 94% เนี่ยบล็อกพลังเนี่ยหรือว่าบล็อกลูกไฟฝั่งตรงข้าม3ลูกนะครับแล้วก็พอมีอาวุธ3ดาวเนี่ยจะโจมตี3ครั้งเนี่ยด้วย damage 600% เนี่ยครับแล้วก็จะเพิ่มเนี่ยพลังโจมตีของทีมเราอีก 30% เป็นเวลา2 turn นะครับโกงจัดนะแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยยังเพิ่มความเร็วให้กับเพื่อนจาก 94% เป็น 98% นะครับแล้วก็สิ่งที่โคตรโกงก็คือจะบล็อกลูกไฟฝั่งตรงข้ามเป็น4ลูกนะครับแล้วก็เมื่อทำการไล่ ulti หรือว่าออก ulti เนี่ยจะใช้พลังงานเพิ่มอีก1แต้ม โกงจัดเนี่ยอ่ะ damage 450% เป็น 600% เนี่ยแล้วก็จะเพิ่มความสามารถในการเพิ่มพลังโจมตีให้กับทีมเนี่ย 30% เป็นเวลา2 turn เนี่ยบล็อกความเร็วจาก 94 เป็น 98 เนี่ยแล้วก็ล็อกลูกไฟจาก 3 ลูกกลายเป็น 4 ลูกนะครับเมื่อออก skill จะใช้เพิ่มอีก 1 ลูกนะครับมาทีนี้ก็ได้เวลาที่เราจะมาดูความสามารถของ5ดาวม่วงกันบ้างจัดไป ก็คือเปิดสนามมานะครับเราจะได้หลบหลีก damage อยู่ที่ 60% นะครับแล้วก็จะทำการเกิดใหม่อยู่ที่ 3 ครั้งนะครับแต่พอเป็น5ดาวม่วงเนี่ยเราจะได้หลบหลีก damage อยู่ที่ 80% นะครับแล้วก็เกิดใหม่ได้สูงสุดถึง 4 ครั้งนะครับ โกงจัดนะความสามารถของซอมบี้แมนนะ ใครนะครับที่มีซอมบี้แมนนะไม่มีอาวุธนะผมบอกเลยนะว่าเล่นยากนะแต่ถ้ามีอาวุธนะเล่นโคตรง่ายแล้วโคตรโกงนะล็อกลูกไฟจาก3ลูกกลายเป็น4ลูกนะเมื่อ skill ฝั่งตรงข้ามออก ulti เนี่ยก็คือจะใช้เพิ่มอีก1ลูกนะมาดูว่ามันจะโกงขนาดไหนมาเดี๋ยวเราไปหาหัวกันดีกว่าฟืบโอเค แรงขึ้นเยอะๆดีเดี๋ยวไปเปลี่ยนไปปั้นเดี๋ยวไปเอาหัวกับคนที่พลังไล่ๆกับเราดีกว่าเองไม่ค่อยว่างหรอกแก้วช่วงนี้อ่ะโชคดีน้องโชคดีไรมึงอ่ะจะโชคดีเจอกูแล้วเจอกูแล้วบักหำอ่ะตอนนี้เราก็เปิดสนามมานะฟึบมาดูว่าเรากับเขาใครจะเป็นคนโชคดีนะผมคิดว่าฝั่งเขาน่าจะเป็นคนโชคดีนะเพราะว่าเราได้ทำการใส่อาวุธซอมบี้แมนที่เรียบร้อย มาลุ้นกันนะว่าใครจะโหดกว่ากันนะครับเริ่มต่อสู้ไปนะกด auto นะครับแล้วก็กด X3 นะครับมาฟืบซอมบี้แมนฝั่งเราได้เปิดก่อนนะครับมาดูกันว่าฝั่งตรงข้ามจะได้ใช้ลูกไฟเพิ่มหรือเปล่านะวิชาดาวแสงดาวไปก่อนเลยปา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 โห22 ล้านนะแล้วก็ได้เวลานี่ขวาโจมตีนะฟึบปากปากแล้วก็ฟึบนี่ซูมหน้าซอมบี้แมนเข้าไป1ทีนะเข้าไป10 ล้านนะฝั่งตรงข้ามโดนบล็อกลูกไฟไป4ลูกเว้ยฝั่งตรงข้ามโดนไป4ลูกนะ hologram strike นะปรืดเข้าไปนะครับที่3ตัวหน้านะครับ เดี๋ยวค่อยดูนะเดี๋ยวค่อยดูถ้าเขาออก skill ulti นะจะโดนบล็อกอีกหรือเปล่าแต่ตอนนั้นลูกไฟเขาถูกบล็อกอยู่4นะครับ โจมตีหนึ่งทีครับบุกคุยแรงจัดแรงจัด96ล้านนะดอกนี้เนี่ยแล้วก็วิชาดาบแสงดาวจากอะตอมิกหนึ่งทีครับปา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 โอ้โห80ล้านนะรอบนี้นะฝั่งฟีนิกแมนคือหายจากโลกแล้วนะครับดาบแห่งแสงจากไฟประกายแสงของเราครับปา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 โบกเข้าไปอีกหนึ่งทีเนี่ย79ล้านฝั่งข้ามติดโลกไป3นะครับปึ๊บแล้วก็ได้เวลาฝั่งเรานะวิชาดาบแสงดาวอีกหนึ่งที่จากอะตอมิกครับปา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 โอ้โห เอาเรื่องจัดนะฟีนิกแมนลงไปนอนแล้วนะครับจังหวะนี้อ่ะแล้วก็ได้เวลาแฟดนะครับดาวแห่งแสงจากฝั่งเราครับโดดขึ้นฟ้าก็ได้เวลาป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 าโบะโอ้โห251ล้านรอบนี้แรงจัดนะฝั่งตรงข้ามเหลือ3ตัวนะซอมบี้แมนลงไปนอนอีกหนึ่งทีนะครับปึ๊บแล้วก็ได้เวลาใบมีดหมูวนจากซอมบี้แมนฝั่งตรงข้ามนะครับ skill มานะครับปากเข้ามาหนึ่งทีนะครับโอ้โหลูกไฟฝั่งตรงข้ามโดนบล็อกไป4นะครับแล้วก็เหลืออยู่4ลูกนะครับตอนนี้ครับดาวแห่งแสงจากแฟดของเราครับปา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 ไปอีกหนึ่งทีครับโอ้ยถือว่ารุนแรงจัดนะพี่ดำติดโล่นะครับก็ได้เวลาซุปเปอร์ลอยมาเป็นตั้มจากพี่ดำครับปุกเข้ามาหนึ่งทีนะครับเข้ามาที่8ล้านกว่านะครับแต่ว่ายืนได้อยู่นะเห็นไหมลูกไฟจาก4ลูกของเขานะพี่ดำออกตินะครับตอนนี้ลูกไฟเหลือแค่1ลูกเท่านั้นนะครับจาก4เหลือ1นะโดนบล็อกอีก4นะครับเห็นไหมโดนบล็อก4นะครับลูกไฟฝั่งตรงข้ามเหลือแค่1เท่านั้นนะครับถือว่าโอ้โหดีจัดนะในส่วนของซอมบี้แมนเรานะแล้วก็ที่สำคัญนะครับมันทำให้พลังโจมตีของทีมเราเนี่ยเพิ่มถึง 30% นะเป็นเวลา2 turn เลยนะสำหรับอาวุธเฉพาะนะครับแล้วก็ ถ้าซอมบี้แมนเราตายเนี่ยเราสามารถตายเกิดจาก3ครั้งกลายเป็น4ครั้งนะต่อเป็น5ดาวม่วงนะโกงจัดนะ <laughs> มีหลบหลีก damage ด้วยนะจาก60กลายเป็น80นี่คือความโกงของซอมบี้แมนนะเดี๋ยวลองอีกสักคนหนึ่งว่าเนี่ยโชคดีน้องเองนะโชคดีนะน้อง <laughs> เดี๋ยวไปหาหัวกับใครต่อดีล่ะปึ๊บ เอาแบบพักธรรมดาเดี๋ยว มากับใครดีวะมปรขอบคุณครับ เอาแบบธรรมดาพอไม่ต้องพลังเกิน100 ล้านนะเพราะว่า ID ของเราพลังแค่ประมาณเกือบ100 ล้านเองนะครับเราไม่สามารถสู้กับพวกที่เกือบ100 ล้านขึ้นได้นะครับเอาสักแบบธรรมดาธรรมดาพอนะ ฟืบ ฟืบฟืบเดี๋ยวหาอีกสักคนหนึ่งอะ นูกิ ไม่เอาหาชื่อมันๆเลยเปล่ามาร์คไม่ใช่มาร์คไม่ใช่มาร์คมาร์คไม่ใช่มาร์ค ไอ้นี่เนี่ยไอ้นี่ไม่ on มา4 เดือนแล้วอ่ะไม่ค่อยจะ work ว่ะไก่ทอดหาดใหญ่ว่ะ แล้วของมึงวะเลิกเล่นแล้วไม่เอา โอ้ไม่ค่อยมีชื่อมันๆเลยเฮ้ยเดี๋ยว <laughs> มึง เดี๋ยวนะ นี่มึงมาที่นี่ได้ไงเนี่ยไอพี่ห้าพยักหนีมึงมาที่นี่ได้ไงก่อนอ่ะกูไม่คิดเลยนะว่าจะมีมึงโอเคมึงแหละต้องเป็นมึงเท่านั้นแหละจังหวะนี้มึงมาได้ไงไหนห้าพยักหนีจะบอกมึงมีทุกเซิร์ฟเลยไงวะไอห้าพยักหนีนะมา ปึ๊บโอเคเปิดสนามนะครับได้เวลาที่เราจะมาหัวกับห้าพยักหนีโอเคทีมห้าพยักหนีคือขี้ไก่จัดและใส่หน้าพุดดิ้งมาด้วยนะ <laughs> แล้วมาใส่หน้าพุดดิ้งมาด้วยโอเควิชาดาวแสงดาวจากตอมิครับไปปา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 หูแรงจัดเนี่ย105 ล้านนะฝั่งของห้าพยักหนีนะคือตายเลยครับตายเกลื่อนเลยนะ <laughs> อ่ะเดี๋ยวหาอีกสักคนหนึ่งแล้วกันเนี่ยเพราะว่าเดี๋ยวคลิปมันจะสั้นไปนะคลิปนี้คือเราแบบมาโชว์ความโหดคือแบบเปิดมาแล้วก็โหดแล้วอะแค่มีอาวุธแบบบล็อกลูกไฟฝั่งตรงข้าม4ลูกก็ทำให้ฝั่งตรงข้ามใช้ลูกไฟเยอะขึ้นนี่ก็โคตรโหดเลยนะGH ไอ้นี่เราหวดไปแล้วนะเดี๋ยวไปหาหัวใครไอ้หลอดปะล่ะไอ้หลอดไม่รู้จะไหวหรือเปล่าเดี๋ยวขออนุญาตเช็คก่อนเพราะว่าพลังเขานำเราไงโอ้โหทีมเขาโหดกว่าเราว่ะ ทีมเขาโหดเกินว่ะเอาเจเจแล้วกันมา เจเจคนสุดท้ายเนี่ยก่อนที่เราจะล่ำลากันไปนะฟื้บมาเปิดสนามมาแล้วจังหวะนี้ฝั่งเขาก็มีซอมบี้แมนเหมือนกันนะฝั่งเราได้เปิดก่อนนะครับมาเลยครับปึ๊บ ไป อะตอมิกของเราได้เปิดก่อนไปเลยนะครับวิชาดาบแสงดาวครับไป ตาบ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 โอ้โห16 ล้านนะฝั่งตรงข้ามมีโกกสึด้วยนะแต่ว่าขวานโจมตีจากซอมบี้แมนไปหนึ่งทีครับแล้วก็ ปั๊มเข้าไปครับโอ้โหถือว่ารุนแรงจัดนะบล็อกลูกไฟฝั่งตรงข้ามไป4นะครับจังหวะนี้โฮโลแกรมสไตล์จากจักรพรรดิเด็กของเรานะกรืดเข้าไปหนึ่งที ถือว่ารุนแรงนะฝั่งตรงข้ามเหลือแค่6ลูกไฟเท่านั้นนะซุยริวเข้าไปไล่ต่อยหนึ่งทีติดกระดูกแตกครับแล้วก็ได้ละขวานโจมตีหนึ่งทีครับปับปับหูยแรงจัดนะดอกนี้แรงจัดเลยนะ85 ล้านนะแล้วก็ได้เวลาวิชาดาบแสงดาวหนึ่งทีครับไอ้ฮึปาบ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 หูย178 ล้านนะซอมบี้ฝั่งตรงข้ามคือจะลงไปนอนแล้วนะแล้วก็ได้เวลาแสงแฟลชโจมตีนะปากเข้าไปหนึ่งที109 ล้านนะนี่เป็นไงคือโล่ของกับซอมบี้แมนฝั่งตรงข้ามคือแบบว่าเหลือศูนย์น่ะจะตายให้ได้นะครับแล้วคิงฝั่งตรงข้ามก็เด้งเลือดมานะครับตอนนี้ฝั่งตรงข้ามเหลือแค่5ลูกไฟเท่านั้นนะวิชาดาบแสงดาวนะครับไปครับปุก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 เข้าไปอีกหนึ่งทีถือว่ารุนแรงจัดเดี๋ยวมาดูนะฝั่งตรงข้ามถ้าใช้ลูกไฟนั้นจะเหลือเท่าไหร่นะครับฟุบดาวแห่งแสงมาหนึ่งทีฟุบปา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 บโบเข้าไปหนึ่งที87 ล้านนะฝั่งตรงข้ามติดโล่ไป4นะครับมาครับฝั่งตรงข้ามซอมบี้แมนลุกมานะขวานโจมตีจากซอมบี้แมนฟึบฟึบแล้วก็ปั๊มเฮ้ยฝั่งตรงข้ามแม่งมีอาวุธเหมือนกัน <laughs> เดี๋ยวนะนี่ตี 4:30มึงก็จัดอาวุธแต่เช้าเลยเหรอบอกเจเจมึงก็ไม่ธรรมดาเนี่ยคนนี้นะครับแล้วก็ได้เวลาโฮโลแกรมสไตล์มาหนึ่งทีนะครับแล้วก็ลูกไฟฝั่งตรงข้ามเหลือ3นะครับแล้วก็หมัดทลายพระสุธาจากโกแคสึเหยียบพื้นหนึ่งทีแล้วก็หินทุ่มมานะครับปั๊มแม่งมีอาวุธเฉพาะโกแคสึด้วยไม่ธรรมดาลูกไฟฝั่งตรงข้ามหมดเลยนะเห็นไหม เนี่ยคือความโกงนะครับคือ จากที่เราเนี่ยเวลาออก skill นะครับเราใช้ทั้งหมด2ลูกไฟใช่ไหมแต่พอเรามีอาวุธ3ดาวเนี่ยมันทำให้ใช้3ลูกไฟนะครับคือโกงจัดเลยโกแค่สื่อเหยียบพื้นแล้วก็ทุ่มหินมานะครับคือลูกไฟหมดแล้วนะ โกงปะล่ะบล็อก4กูก็ว่าโกงนะนี่มึงทำให้เวลาออก ulti คือโกงหนักกว่าเดิมอีกแม่งกูแทบไม่ต้องเล่นนะครับคืออย่างโกงนะครับแล้วก็หัวไปหนึ่งทีครับเรียบร้อยไหมเรียบร้อยโอ้โห one turn ด้วยนะเป็นไงสุดจัดนะครับสำหรับอาวุธซอมบี้แมนนะ ใครนะครับที่มีซอมบี้แมนก็ไม่ควรพลาดอาวุธ3ดาวนะเพราะว่าแม่งโคตรโกงนะบล็อกลูกไฟฝั่งตรงข้าม4นะเพิ่มความเร็วให้กับเรานะครับแล้วก็เพิ่มตายเกิดให้กับเราแถมยังทำให้ฝั่งตรงข้ามนะครับใช้ลูกไฟเพิ่มนะครับตอนเวลา ulti นะครับก็ประมาณนี้เลยนะผมก็ต้องขอบคุณน้องแก้วมากๆนะครับที่เอา ID มาให้ผมสุ่มนะครับแล้วก็ขอบคุณทุกการกดไลค์ขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกคนที่รับชมมันจบนะครับอย่าลืมส่ง morming ไปแสน sub นะครับแล้วก็อยากให้ใครอยากให้ผมทำคลิปอะไรก็สามารถคอมเมนต์มาที่ด้านล่างได้เลยนะครับเดี๋ยวมาเจอกันใหม่ EP หน้า EP นี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน bye bye ครับผม
กูบอกไปยังไอ้พวกชาตินรกไอ้สัตว์ชิบหายมีควยมึงทำไปทำเหี้ยอะไรทำเพื่ออะไรมึงอยากให้คนนู้นคนนี้ก็เป็นถูกใจมึงไปหมดเลยไอ้เหี้ยมึงดียังไงไอ้เหี้ยไอ้สัตว์มึง